จากข่าวลือที่กระฉ่อนทางโซเชียลนะครับว่าโครงการเราชนะจะจ่ายเฉพาะพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือเปล่านะครับในคลิปนี้มีคำตอบและ สี่ กลุ่มที่จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับมาเช็คดูในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผมก่อนอื่นผมขอประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่งนะครับโครงการคนละครึ่งจะลงทะเบียนอีกครั้ง หนึ่งจุดสาม ล้านสิทธิ์นะครับในวันที่ ยี่สิบ มกรานี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าไปลงทะเบียนนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ลงทะเบียนเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบถุงเงินไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อจะรับสิทธิ์เพื่อในการใช้จ่ายซื้อข้าวของจากร้านค้าร้านอื่นนะครับก็สามารถลงได้นะครับเพราะว่าในช่วงแรกๆยังมีความเข้าใจกันผิดอยู่ว่าพ่อค้าแม่ค้านั้นจะต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในการลงทะเบียนอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเลือกว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าจะเลือกเป็นผู้ซื้อนะครับแต่ว่าล่าสุดนั่นคือผมรู้จักเพื่อนๆที่อยู่แถวๆนี้นะครับซึ่งเป็นร้านค้าซึ่งร้านค้าก็สามารถลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อได้นะครับซึ่งก็จะมีทั้งแอปเป๋าตังและแอปถุงเงินนะครับแต่ว่าก็ต้องรอลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับเอาละครับสำหรับโครงการเราชนะนะครับซึ่งวันก่อนมีข่าวลือว่าจะมีการเลือกช่วยเฉพาะใน ยี่สิบแปด จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าจะจ่ายทั่วประเทศนะครับทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยซึ่งโครงการเราชนะนั้นจะแจกเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบในโควิดระลอกใหม่นะครับ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนนะครับแต่ สี่ กลุ่มนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับกลุ่มแรกได้แก่กลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐนะครับกลุ่มที่สองกลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับกลุ่มที่สามกลุ่มผู้มีรายได้สูงนะครับผมอาจจะเข้ากลุ่มนี้นะเนี่ย และกลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มแรงงานที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม